เดี๋ยวนะ มาได้ไงวะ ตังพิเศษ อะไรคือตังพิเศษเหรอครับ อ๋อตัวละครพิเศษ ครับ โอ้ยทำภารกิจดัก รถขับออกเมือง คันนะ หามาสักคันได้ไหม แล้วผู้เล่นใหม่อยู่ไหนหมดครับมา อืม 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 เอาคืนเขาเอาคืนเขาเรียกเอาคืนตอนต้นไลฟ์เราโดนครับ ต้นไลฟ์เราโดนไปเยอะ5กล่อง ต้นไลฟ์เขากดผมไป5กล่องเลยนะครับ มากกว่าแฮตทริกเลยนะครับ กดไป5กล่องเลยนะ10,000เลยนะครับ พอแล้วเดี๋ยวโดนประณาม ใส่กันอีกแล้วที่นี่นี่ใส่กันแบบทั้งวันทั้งคืนจริงๆเลย
ครับ ครับเพื่อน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 เป็นไรครับ
พี่มูซาอยู่ไหมเนี่ยพี่
เดียวมาอย่างเดียว มึงก็เล่าไปอ่ะเขาพูดอะไรอ่ะ เขา
ไม่เขาใช้สำเนียงนี้เลยเหรอน้อง
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรคนนั้นชื่ออะไร
ไม่รู้จักชื่อครับ
เดี๋ยวเรียกน้องให้ครับแป๊บนึง
จัดพิธี
วันไหนครับวันไหนมันของวันไหนอ่ะ
วันไหน
เมื่อวานครับเมื่อวานครับ
โอ้
ไม่คู่ไหนเล่นกี่คนมึงบอกเขาไปด้วยเดียว
ได้ครับพี่ ชื่ออะไรอาบาใช่ไหม
คนเริ่มเยอะแล้ว
นี่ครับคน
ผมเชื่อบาครับเชื่อบา
คนชื่อบา
ครับ
ผม ลองคุยกับน้องดูครับ
เขาพูดว่าอะไรนะเดียว
เขาบอกว่าบวกสามนั่นนั่นนะ
ไม่ได้ผมไม่ได้บอกนะบวกสามนะว่าผมไม่ใช่คนพูดนะบวกสามนะ
แล้วใครพูดครับ
แต่บวกหนึ่งผมพูดจริงๆครับผมบอกว่าบวกหนึ่งนะจริง
สรุปพูดใช่ไหม
ก็ตอนแรกผมก็พูดครับบวกหนึ่งผมพูด
แล้วพูดว่าไงตอนบวกหนึ่งอะ
อะไรมึงจะมาดู
บวกหนึ่งนะเฉยๆครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ ก็ตอนที่ผมเล่นเสร็จผมก็ยังขอบคุณกันอยู่เลยไม่ใช่เหรอหรือไม่จริงครับที่ผมบอกขอบคุณ
แล้วถ้าโดนน้องผมบอกแบบนี้
บอกยังไงครับบอกยังไงครับ
วอร์โซนเหรอ
เฮ้ยแลนเขียว
เรียกเขาบวกหนึ่งตอนบวกหนึ่งมันบอกอะไร
นะเฉยๆแล้วก็บวกสามนะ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 
แต่บวกสามผมไม่รู้จริงๆครับ
เล่นมารยาทแบบเล่นแบบมีมารยาทไม่เป็นเหรอ
มึงเขาไม่ค่อยได้ยินมึงพูดแบบมึงก็ลองบ้องเขาหน่อย
ใช่ครับ
บ้องหูอะบ้องหูอะ ลองบ้องหู
เล่นแบบมีมารยาทไม่เป็นเหรอ
เมื่อกี้ไม่ผมก็บอกไปแล้วผมก็บอกแค่บวกหนึ่งนะเฉยๆไง
อะไรนะ
ผมก็บอกแค่บวกหนึ่งนะเฉยๆไง
เพราะผมไม่พอใจไง
อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ฝั่งพวกพี่แหละครับว่าไม่พอใจใช่ครับ
สิทธิ์อะไรครับสิทธิ์อะไร
เพราะผมก็ไม่รู้ว่าทำยังไงให้พอใจ
นี่ก็ไม่รู้เรื่องมารยาท
ควักแล้วควักแล้ว
ไม่มีใครสอนแล้วครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ต้องมีแท่งนะ
เล่นไหมครับเล่นกันไหม
ใช่ครับผมยังไม่พร้อมครับ
ไม่พร้อมแล้วเหล่า
อุ้ย อุ้ย
แต่คำว่านานาน้องผมก็ไม่ได้พูดครับ
ไม่รู้จุดยืนตัวเองครับไม่อยากเล่นอ่ะ
ไม่ได้พูดก็แสดงว่าผมโกหกอะดิ
ไม่แหลมพร้อมเหลาไม่แหลมพร้อมเหลา
ไม่รู้จุดยืนตัวเองเหรอ
อุ้ยแรงมาก แอบแซะ
อันนี้คือยังไงครับพี่ ผมแค่บอกบอลหนึ่งนะใช่ครับพี่
น้ำเสียงมันกวนส้นตีนเหรอครับเมื่อวาน
ไม่แต่ตอนนั้นจบก็ขอบคุณกันดีๆไม่ใช่เหรอ
ผมก็ขอบคุณไปแล้วนะครับพี่เพราะว่าตอนจบก็คุยก็เคลียร์กันแล้ว
ไม่ครับ
ก็ขอบคุณไม่ได้ขอโทษเนี่ยครับ
ตอนนั้นอ่ะคุณจะเล้าทำไม คุณบอกว่าคุณไม่ได้พูดอ่ะแล้วน้องผมจะเอาไปจากไหนจะไปใส่ร้ายพวกคุณทั้งๆที่ไม่มีอะไรหรอ
หรือมีปัญญาเล่นแค่สี่สี่ครับ
บอลหนึ่งนะผมก็พูดจริงๆ
อันนี้ขึ้นแก๊งมาทำไมอ่ะหรือมีปัญญาเล่นแค่สี่สี่อ่ะ
มาอาวุธฟรีหรือเปล่า ไม่มีปัญญาขึ้นอาวุธอ่ะ
หรือเก่งแค่สี่คนครับ
เกมกีฬาแต่ว่านี่เป็นเกมกีฬาที่
อยู่สี่คนแล้วกล้าพอเล่นแก๊งไม่กล้าหรอ
แต่น้องมันก็ไม่ได้เล้าอะไรนะครับน้องแค่บอก
ไปขึ้นครอบครัวแทนดีกว่าครับ
อุ้ยแอบ
ก็ผมไม่พอใจไง
อุ้ยแอบแรง
ไม่พอใจแล้วผมต้องทำไงครับ
อุ้ย
ขอโทษ
ตอนเล่นจบก็คุยกันดี
ก็ขอโทษดีครับ
ก็ขอโทษ
ดิครับก้มดิก้มดิก็ก้มดิ
น้องขอโทษได้อยู่แล้ว
ทำเหมือนน้อง
ขอโทษได้อยู่แล้ว
ก้มก้มอ่ะก้มอ่ะ
คุณย่อๆน้อง
ก้มก้มเหมือนน้องอ่ะ ทำเด็
ก้มให้ได้ไหมครับ
ก็ขอโทษครับ
วิ
เด็กเรียนจัดเลยบัส
แอบยอม แอบยอม ไปได้เลยครับเชิญครับ
ไปไหนก็ไปครับ
แอบครับแอบไปครับแอบไป ไปแล้วไปเลย
อืม
อ้าวไล่ให้ไปไม่ไปอ้าวนี่เหมือนอยากติด
อืม
ไป เจนบอลเพื่อนเจนบอล
แอบเก่าอยากโดนเหลาอ่ะ
ฮัลโหลบัสมึงเรียกแก๊งไหนต่อปะมึงเรียกต่อเลยนะเพื่อน
ไม่ค่อยชอบไปเรียกใครมั่วเพื่อน
อ๋อ
รอมีเรื่องก่อนจริงๆอ่ะมันก็ได้หมดอยู่แล้วอ่ะ
อุ้ย เชียร์ประกาศสักดาแล้วได้หมด
รู้เรื่องนะเพื่อนนะ
ยังไม่ได้เล่นเลยตั้งแต่เปิดมายังไม่ได้เล่นเลยเนี่ยอยากเล่นบ้างอ่ะอยากแพ้
อะไรนะเพื่อนเชียร์อะไรนะ
จบแล้วก็ต้องแทงกลับอีกนะ
ไม่ก็เขาก็เคยบอกอยู่พวกกูเคลียร์ใครเข้ามาพวกกูเคลียร์กูอยากเคลียร์พวกแบบพวกประสาทแดกออกไปอ่ะมันมีป่ะพวกประสาทแดกอ่ะ
โดนแต่เหลาพอจะเล่นก็ได้เงินอย่างเดียวเลยเนาะ
ไอ้พวกแบบไอ้มั่นใจตัวเองป่ะ
มันพวกมั่นใจก็แบบไปใกล้ๆแล้วก็บอกบ้องอ่ะแล้วก็บ้องหู
มั่นใจจัดมั่นใจจัดมั่นใจจัด
ไม่เห็นเป็นออกละ
ขอทางได้ไหมครับขอทางได้ไหมครับ ขอทางหน่อย
แต่ถ้า
พี่วิ่งครับ
ถ้าสมมติไอเนี่ยอุ้มมาพี่บัสซวยไหมเนี่ยพี่บัส
อยากซวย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 มากเลยโอ้ยอยากซวย
ฟังอยู่
แอบนะแอบกลัว
เก็บรถดิ
ครับ
ไปขึ้นรถยังอ่ะ
มีแต่